Global House สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วเนาะน้องปอนสำหรับช่วงเวลาไลฟ์สด
ครับ
13 นาฬิกาถึง
อ่า
13นาฬิกา30นาที
ครับช่วงบ่ายๆวันพุธ
ดิฉัน ใช่ค่ะ
ครับ
และดิฉันนางสาวพันธิพาบุญรอดแหววค่ะ
ครับผมปอนวรพจน์จันเต็มครับ
ค่ะ
อ่า
ก่อนอื่นที่เราจะมารู้จักสินค้าโปรโมชั่นของเราวันนี้เนาะน้องปอนเนาะ
ครับ
ก็ ตอนนี้ Global House ของเราก็แอร์เย็นทุกสาขาแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อืม
แนะนำให้ดูก็ก่อนจะไปเจอกับสินค้า
ค่ะ
เดี๋ยวผม
ค่ะ
จะแนะนำช่องทาง ช่องทางการช้อปปิ้งครับเลือกซื้อสินค้าต่างๆกับ
ช้อปปิ้งของเรา ค่ะ ว่ามีช่องทางไหนบ้างเนาะลูกค้าสามารถ
ใช่ทาง
ช็อปในทางช่องทางไหนบ้าง
ใช่ครับ
สะดวกสบายแค่ไหนใช่ไหมคะน้องปอน
ครับ ช่องทางแรกเลยที่สะดวกสบายที่สุดนะครับก็คือการ
ค่ะ ค่ะ
walk in เข้ามาที่ร้านเราเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้า
ค่ะ
ลูกค้าครับหรือท่านผู้ชมท่านไหนที่อยู่ใกล้กับสาขาไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นสาขาบางโคนเราเองหรือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นสาขาต่างๆทั่วประเทศเรามีใช่ครับเรามีสาขาเยอะมากครับทั่วประเทศ
สาขาใกล้เคียงเนาะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
นะตอนนี้ก็ถ้าสะดวกก็เข้าไปเลือกชมเลือกซื้อสินค้าหรือเข้าไปเดินเล่นก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่า
สามารถ walk in เข้าไปได้ทุกสาขาเลย
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ
Global ของเราก็ทุกสาขาละก็ติดแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับผม
ติดแอร์เย็นฉ่ำค่ะแล้วก็มีสินค้าให้ลูกค้าได้เลือกมากมายเนาะน้องปอนเนาะ
ใช่ครับรวมถึงโปรโมชั่นต่างๆด้วย
ใช่ค่ะโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยช่วงนี้ค่ะ
ครับ อ่า ครับผมนอกเหนือจากช่องทางการ walk in เข้ามาที่ร้านเราแล้วครับยังมีช่องทางออนไลน์ทั้งหมดอีก3ช่องทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับช่องทางแรกมาเลยครับพี่แหววเป็น
ค่ะ ช่องทางแรกนะคะก็จะเป็น add ไลน์
ครับ
ที่แน่ๆก็คือ ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยก็ต้องเล่นไลน์กันอยู่แล้วเนาะน้องปอนเนาะค่ะมีไลน์สะดวกสบายมีโทรศัพท์กันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับทุกคนมีไลน์สะดวก ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สามารถ add ไลน์เราเข้ามาได้เลย
ใช่ครับกดไปเพิ่มเพื่อนครับแล้วกดค้นหา
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
ใส่แอดครับแล้วก็ Global House
ใส่ at ก่อน ค่ะ
PO เป็นภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ
ค้นหาจะเจอเราเป็นเพจของ Global House พังโคนขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
ครับในไลน์ก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ
ใช่ค่ะกด
ตรงนั้นจะเป็นช่องทางหนึ่งที่สะดวกสบายครับ
ใช่ค่ะอีกช่องทางหนึ่งที่ให้ลูกค้าได้เลือก
อ่า
สินค้าต่างๆมากมายหรือว่า
ใช่ครับ
มีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเราได้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับ แล้วก็
ในนั้นก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้กับลูกค้านะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ส่วน ช่องทางที่2ออนไลน์แบบที่2นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Click and Collect ของเราเนี่ยตามป้ายที่มองเห็นด้านข้างกันนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช็อปง่ายง่ายแค่ปลายนิ้วนะคะ
ใช่แค่ปลายนิ้วครับผมตอนนี้ก็สามารถช็อปได้ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงด้วย
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS
ก็สามารถโหลดแอปตัวนี้ได้ครับ
ค่ะ สามารถ โหลดแอปได้ทันที
ใช่ครับ Click and Collect ของเราเนี่ยโหลดง่ายๆเลยครับก็ถ้าเป็น
เลย
Android ก็เข้าไปที่ Play Store
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็กดค้นหาGlobal House ก็ได้หรือลูกค้าจะกดเป็น Click and Collect ตัวนี้ก็ได้ครับผม
ค่ะ หรือไม่ถ้าลูกค้ามี add ไลน์ของเราเข้ามาแล้วก็สามารถ
ใช่
กด ใน
กดผ่านตัวเป็นฟังก์ชันเมนูครับอยู่ใน
ค่ะ ก็จะมี Click and Collect อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ กดผ่านแชทเข้าไปแล้วจะมีเป็นเมนูฟังก์ชันขึ้นมาอยู่ด้านล่างครับสามารถทั้งเลือกซื้อสินค้าหรือว่าจะเข้าไปสมัครลงทะเบียน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ่านไลน์ตัวนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าลูกค้ายังนุ่นตัวนี้ก็สวย ตัวนั้นก็อยากได้ก็
อ่า ครับ
กดเข้าไป ลงในตะกร้าไว้
ใช่ครับเลือกซื้อเลือกลงตะกร้าไว้ได้เป็น
ใช่ไหมคะ ค่ะ เลือก เลือก
เหมือนแอปช้อปปิ้งเนาะคล้ายๆทั่วไปที่
ใช่ค่ะ เป็นช้อปปิ้งออนไลน์เนาะ
ช้อปปิ้งออนไลน์ครับสามารถเลือกลงตะกร้าไว้ได้ก่อนครับผมส่วน
ใช่ค่ะ ค่ะ ช็อปได้ 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวสำหรับแอปนี้เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ช่องทางที่3ก็คือช่องทางผ่าน Facebook ครับที่เรากำลังไลฟ์สดกันนะตอนนี้ฮะ
Facebook ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นผ่านเพจ Global House พังโคนเช่นเดียวกันครับผม
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดกดเข้ามาในตอนนี้ก็จะเจอพวกเราสองคนกำลังไลฟ์สดกันอยู่นะคะ
ใช่ครับกำลังไลฟ์สดอยู่
ใช่ค่ะ
บ่ายๆวันนี้ก็ แดดออกครับอากาศแจ่มใสละ
อากาศแจ่มใสค่ะพายุไปแล้ว
หลังจากที่มีพายุก็ผ่านเข้ามาหลายๆลูกเนาะถึงวันนี้แล้วก็โอเคละสภาพอากาศก็ดีขึ้นครับ
หรือไม่ ค่ะ ค่ะอากาศดีขึ้น
ถ้าสะดวกไม่ว่าช่องทางไหนนะครับถ้าลูกค้าสะดวกก็ได้หมดเลยทุกช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่บ้านยังไม่อยากออกมายังคิดว่ายัง
แดดร้อนอยู่
มีแดดร้อนนู่นนี่นั่น สามารถก็ผ่าน
สามารถช็อปผ่านออนไลน์ได้เลยเนาะ
ออนไลน์ได้เลยครับก็ถ้าผ่านออนไลน์ก็มีหลายๆช่องทางอย่างที่แนะนำไปครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเดินเข้ามาในสาขาเราตอนนี้นะคะ ไม่ใช่แต่ว่าแอร์เย็นอย่างเดียวนะน้องปอนนะ
ครับ
เรายังมีร้านกาแฟ
ครับเนี่ยจุดที่เรายืนอยู่นี้เป็นจุดที่อยู่หน้าร้านกาแฟเลยใช่ครับ
สำหรับ หน้าร้านกาแฟ รามยอนออนซอนรสสัมผัสนะคะ
รามยอนของเรา ครับของเราเองเลยครับผมลูกค้าท่านใดที่
ค่ะ เอาใจ เอา
ร้อนๆเดินเข้ามาหรือว่าถึงจะไม่ได้ซื้อของหรือยังไงก็อยากจะมาจิบกาแฟชิมกาแฟก็ได้ครับเข้ามาที่สาขาได้
ใช่ อ่า ใช่ ค่ะ เอาใจคอกาแฟกันเลยเนาะ
ใช่ครับ
รสชาติ
มาถึงที่นี้ละ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่
ก็ไปดู ว่าวันนี้สินค้าเรามีอะไรบ้างเป็นสินค้าโปรโมชั่น
ครับ
หรือว่าสินค้าชิ้นไหนมั่งที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็เราจะมา
วัน
ชิ้นแรกกันเลยน้องปอน
ใช่เป็นเอาไว้สำหรับตกแต่งสวนดีกว่าตกแต่งบ้านเนาะ
เนาะชิ้นแรก ตกแต่งสวนเนาะ ใช่ค่ะ
ของใครๆใครๆหลายๆคนที่ ที่บ้านอาจจะ ยังไงล่ะ
มีพื้นที่น้อย
ใช่มีพื้นที่น้อย
ไม่มีพื้นที่ที่จะไว้ปลูกหญ้าของจริง
ใช่หรือยังไง
หรือว่าเอาไว้ตกแต่งบ้านเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศของบ้าน
ครับ
ค่ะ
ต่างๆเลยวันนี้เรามีหญ้าเทียมแล้วกันนะครับหญ้าเทียม
ใช่ค่ะ ค่ะ
TO ยี่ห้อ TO
ยี่ห้อ TO นะคะ
มาแนะนำกัน
ใช่ค่ะเอารุ่นแรกกันเลย
เป็นหญ้าที่รูปแบบม้วนรุ่นแรกกันเลยครับ โอ้ อ่ะรุ่นแรก ปไปเลยครับ
รุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกตัวนี้นะคะ เป็นยี่ห้อของ TO นะคะ ขนาดขนหญ้าจะ 15 มิลนะคะน้องปอนความกว้างอยู่ที่
ครับผม
1 เมตร ความยาวอยู่ที่
อ่า
4 เมตรนะคะ
ครับ
สีของขนหญ้าจะมี 2 สีด้วยกันนะคะ
อือฮึ
จะมีสี เข้ม สีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนนะคะ
อ่า ครับ อ๋อ
รับรองว่ารุ่นนี้ แข็งแรงทนทาน
อือฮึ
ทนแดดทนฝนนะคะ
เพราะว่าบางครั้ง
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมเหมือนลูกค้าเนาะอาจจะเคยไปเจอหญ้าเทียมแบบหลายๆที่หรือหลายๆอะไรสถานที่มาเวลาเขาตกแต่งงานหรืออะไรก็นี่ฮะที่เราก็มีขายทั้งหมดเลยหลายๆรุ่นหลายๆรูปแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รุ่นนี้ รุ่นหญ้าเทียมของเราที่นี่นะคะ จะมีตัวระบายน้ำจะมีรูระบายน้ำอยู่ข้างหลังทุกตัวเลย
อือฮึ อ่า อ๋อนี่ก็แสดง
แล้วก็จะทนแดดทนฝน
ครับก็เงี้ยก็คือเราปูกลางแจ้งได้เลย
ได้ค่ะ
ครับอ๋อ
ปูได้ทั้งภายนอกและภายในนะคะตรงนี้ปูได้ทั้งภายในและภายนอกค่ะ
อือฮึ อ๋อ โอเคส่วน
แข็งแรงทนทาน
เนี่ยดูจากลักษณะพื้นหลังแล้วก็ผมว่าโอเคนะครับดูแล้วแข็งแรงแข็งแรงมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะไม่ฉีกขาดง่ายแน่นอน
ค่ะ
อ่าแต่ข้อดีเขาคือยังไงบ้างเราตกแต่งได้ไหมครับตัด
ตกแต่งได้ค่ะ ตัวนี้ใช้ถ้าสมมติว่าลูกค้า
อ๋อ
อยากเปลี่ยนบรรยากาศหรือว่าเปลี่ยนจากพื้นพรมมาเป็นพื้นหญ้า
อือฮึ
ก็ทำให้เพิ่มสีสันภายในบ้านอีกด้วยนะคะ ตัวนี้
อืม
ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก
ครับ
อ่า แข็งแรงทนทานและที่สำคัญนะคะ
อ๋อ ครับ
เราไม่ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ย
อ๋อ
แล้วก็จะเขียวคงทนสวยคงที่ค่ะ
อ่าครับ ใช้งานได้หลายรูปแบบเนาะไม่ว่าจะผมว่าไม่น่าจะ
ใช่ค่ะ
ตกแต่งสวนหรือว่าจะ เอาไปปูให้บางทีเลี้ยงสัตว์เนาะผมเห็นเลี้ยงสัตว์ก็มีนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไปปูให้สัตว์
ใช่ค่ะให้หมาน้อย
ให้สุนัขให้เออให้หมาให้แมวอย่างเงี้ยได้นะครับเนาะ
ใช่ ค่ะ และ
เออ โอเคมากเลย
อีกอย่างหนึ่งตัวนี้จะใช้งานได้ถึง5 ถึง 8 ปีเลยทีเดียว ใช้จนลืมกันเลย
อ๋อ ใช่ครับโอ้วัสดุเพราะวัสดุเขาก็ผลิตจากวัสดุที่แข็งแรงนะครับเนาะแล้วผมมองดูแล้วผมว่า
ก่อนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 1,050 บาทเท่านั้นเองนะคะขนหญ้า 15 มิลนะคะน้องปอน
อืมครับ วันนี้เห็นป้ายมีอะไรด้วยตัวนี้ผ่อน0%ได้ด้วย
มี ผ่อน 0%ได้ด้วยนะคะ
อ่าครับ
สามารถผ่อน 0%ได้ถึง 4-6 เดือนเลยทีเดียวน้องปอน
อ๋อสูงสุด6 เดือนกันเลย
ใช่ค่ะสูงสุด
โอ
6 เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ
้ ครับตัวนี้จะเราจะช็อปผ่านอะไรได้บ้าง0%เนี่ยฮะเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมหน่อย
0% ก็ ตอนนี้ก็จะมีบัตรกรุงศรีเนาะกรุงศรีกรุงเทพ
ครับ ที่หลักๆของเราอ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็
กรุงศรีกรุงเทพกรุงไทย
อ่า
ไทยพาณิชย์
กรุงศรีเฟิร์สช้อยก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคก็
ช็อปครบ 2,000 บาทขึ้นไปสามารถผ่อน 0%กับเราได้เลย
อ๋อครับผมเป็นสินค้าที่ร่วมรายการด้วยหรือเปล่าครับ
อ่า ใช่ค่ะเป็นสินค้าที่ร่วมรายการนะคะ
อ๋อโอเคครับผ่านไปเนาะตัวแรก
ค่ะ ตัวแรกผ่านไปแล้ว
ตัวหญ้าเทียมเนี่ยจริงๆก็มีหลายขนาดเนาะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกขนาดนึง
ใช่ค่ะ อีกขนาดหนึ่งเนาะ
ครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นขนาดเท่าไหร่ครับ
หญ้าเทียม 20 มิลค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ อึ๊บ อ๋อตัวนี้จะ20มิลฮะยาวยาวกว่าตัวเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้เป็น 15มิลเนาะ
ตัวนี้จะ ใช่ค่ะ ใช่ ตัวนี้จะเป็น20มิลค่ะ
อ๋อ20มิลนี้คือลักษณะความยาวของขนหญ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะความยาวของขนหญ้า ขนหญ้าไอ
อืม
ของเราทางร้านของเราเนี่ยมันก็จะมีหลายขนาดเนาะน้องปอนเนาะ
อืมครับ
มีตั้งแต่7มิล7มิล10มิล15มิล 20มิล
ครับ อ๋อ
25มิล
โอ้ เยอะเยอะเยอะเลย
30 มิล40 มิลใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เยอะเลยทีเดียวแล้วก็จะมีแบบแบ่งขายด้วย
อืม ครับ
ไม่ใช่แต่มีแบบสำเร็จแบบนี้เนาะมันจะมีแบบแบ่งขายแบบ
อ๋อ แบ่งขัน
แบ่งขายเนี่ยก็จะเป็นหน้ากว้าง2เมตร
ครับ
ความยาว1ม้วนก็จะมี24เมตร
อืมครับ
24 เมตรสามารถปูได้ถึง48ตารางเมตรเลยทีเดียวน้องปอน
อ๋อครับผม
ค่ะ ราคานี้ก็จะแตกต่างกันออกไป
ใช่
ตาม ความยาวของขนหญ้า
อือฮึ
ค่ะ
อืม
ส่วนตัวนี้ ราคาก็จะอยู่ที่990บาทนะคะ
ครับ
990 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ ยังไงนะใครที่ไม่ได้ใช้เยอะใช่ไหมครับอาจจะเอาไปปูตกแต่งปูให้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ค่ะใช่เอาไปปูพวก ส่วนมากลูกค้าจะขายของตามตลาดเนาะตามตลาดลูกค้าก็จะไปปูตรงใช่เคยเห็นเพราะว่า
อ่าใช่ใช่อ่าใช่ผมเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นบ่อย ครับ
ลูกค้าแถวแถวพังโคนแถวแถวเนี้ยเขาก็จะเข้ามาซื้อหญ้าเทียมกับพี่เยอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางหน้าร้านเราหรือในออนไลน์ก็มีให้เลือกเยอะครับ
ใช่ค่ะมีให้เลือกเยอะหลายไซส์หลายขนาดเลยทีเดียวนะคะ
อ่าครับส่วนตอนนี้
แข็งแรงทนทานค่ะ
ฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คุณสมบัติ 990 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็ คอมเมนต์มาใต้โพสต์เลย
ได้ใต้โพสต์ตอนนี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวเรามีแอดมิน
เนาะ ใช่ค่ะ จะมีแอดมินคอยตอบคำถาม
คอยตอบคำถามแล้วก็คอยรับออเดอร์จากลูกค้าอยู่
ใช่ค่ะ
ครับถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็มาได้เลยนะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
หรือว่าลูกค้าท่านใดเบื่อๆนอนอยู่บ้านเนาะ
เออ
ออกมาเดินเล่น
ครับ
ตากแอร์เย็นๆ
ใช่ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็ลองเดินเข้ามาที่
ค่ะก็ยินดีให้บริการ
Global House ของเราก็ได้ครับสินค้าเยอะแยะมากมายกันเลย
ค่ะใช่ สินค้าเยอะแยะมากมายให้เลือกและโปรโมชั่นดีๆทั้งนั้นเลยเนาะน้องปอนเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มาเป็นที่รุ่นต่อไปกันเลยจะหญ้าเทียมนี้จะมีทั้งหมดอยู่3รุ่นนะฮะวันนี้ที่เรามาแนะนำให้ดู
ค่ะรุ่นต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ใช่วันนี้เราเอามาแค่3รุ่นนะคะ
อ่า ใช่เนี่ยก็เป็นคร่าวๆนะครับเป็น
ค่ะ
คร่าวๆที่เราจะถือมาได้หน่อยเนาะส่วนรุ่นอื่นก็โอ้โหจะอลังการมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากให้เข้ามาดูที่สาขา
มันใหญ่มากเลยค่ะใช่ค่ะ
จริงๆก็อยากให้เข้ามาดูที่สาขาแต่ว่าถ้าไม่สะดวกก็ออนไลน์ก็ได้อย่างที่ว่า
มีหลายไซส์หลายขนาดเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนสำหรับรุ่นนี้นะคะน้องปอนจะเป็น25มิลของ TO เหมือนกันค่ะของ TO ตัวนี้จะขนยาวขึ้นมาหน่อย
อ๋อครับ
ตัวนี้จะขนยาวมีที่ระบายอากาศเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ใช่พื้นหลังทุกอย่าง
มีรูระบายอากาศพื้นหลังเหมือนกันหมด
โอเค ครับแข็งแรงเลย
คงทนแข็งแรงค่ะ
ใช่เหยียบย่ำนี้ก็คือ
ทุกอย่าง ค่ะ
ไม่มีปัญหาไม่ขาดไม่หลุดไม่ลุ่ยแน่นอน
ไม่มีปัญหาเลยค่ะไม่ค่ะ ก็ใช้งาน5
สีนี้
ถึง 8 ปีอ่ะ
ใช่ครับ
ใช้จนลืมเลย
เนี่ยอย่างที่มองมาครับท่านผู้ชมลูกค้าทางบ้านลองมองมาดูสีมันจะเหมือนกับหญ้าจริงมากๆเนาะถ้าเรา
มันจะเหมือนหญ้าที่เขาตัดแล้วมันขึ้นมันเพิ่งขึ้นออกมันจะเป็นสีหญ้า
โอ้ หญ้าอ่อนหญ้าอ่อน
ค่ะใช่หญ้าอ่อน
เอ อหญ้าอ่อนครับหลายๆคนชอบหญ้าอ่อนครับ
หญ้าอ่อน <laughs>
ใช่ครับแต่ตอนนี้โอเค โอเคเลยทีเดียวมองดูแล้วแบบโอ้โหสวยงามมากเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ขนาดพอดีพอดีคือประมาณว่าเราอยากใช้แค่4ตารางเมตร
ครับ
ค่ะ4ตารางเมตรแล้วก็สามารถซื้อตัวนี้ไปได้เลยเพราะมันจะเป็นสำเร็จรูปเนาะตัวนี้จะเป็นหน้ากว้าง1เมตรความยาว4เมตร
อ่า อ๋อตั
แล้วก็จะมีหน้ากว้าง1เมตรความยาว
ดแต่งตัดแต่งก็ได้
ใช่
ตัดแบ่งออกก็ได้สมมติว่า
สามารถตัดแต่งได้ใช่
เนี่ยลูกค้าหรือท่านผู้ชมอยากจะได้แค่เป็นตัดแบ่งเป็นสองผืนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมครับใช้มีดใช้กรรไกรตัดได้เลย
ใช่ได้ค่ะ ได้ ใช่คัตเตอร์คมๆกรีดได้เลยค่ะ
อ๋อครับใช้งานง่ายสะดวก
ใช่ตัวนี้ ถ้าปูลงพื้นก็จะไม่ลื่น
อืมปูได้เลยใช่ไหมครับหรือเราต้องเตรียมอะไรป่ะต้องเตรียมอะไรเยอะไหม
อ่า ใช่ค่ะปูได้เลยค่ะ ไม่ต้องค่ะก็คือซื้อไปก็ปูได้เลยค่ะ
อ๋อสามารถปูได้เลยเนาะสะดวกสบายครับ
ใช่ค่ะ เพราะตัวเนี้ยแผ่นหลังของเขาเนี่ยจะยึดเกาะกับพื้นได้ดี
อืม
ค่ะแล้วก็สามารถถ้าลูกค้าอยากได้ไปปูสนามเด็กเล่น
โอเคเลย ครับ
สนามฟุตบอล
อ่า
อ่าอย่างนี้ สนามฟุตบอลเนาะ
ครับ
แล้วก็สามารถ ซื้อไปใช้ได้เลยนะคะตอนนี้
อ๋อ สต็อกเราเยอะครับ
ใช่ค่ะสต็อกเราเยอะ
สั่งเข้ามานะตอนนี้ก็ได้
ค่ะ จะหรือว่าลูกค้าต้องการแค่1คูณ1เราก็มีเหมือนกันนะคะ
อ่า อ๋อมีหลายขนาดเนาะ
ใช่ค่ะ 1 คูณ 1 ใช่1คูณ1นี่ก็จะกระทัดรัดเหมาะสำหรับ
ครับหลายรูปแบบหลายขนาดครับ
ลูกค้าที่จะไปขายซูชิ
อ่า
หรืออะไรที่ตามตลาดอะไรแบบนี้นะคะ
ใช้เป็นปูโต๊ะอะไรก็ได้ใช่ไหมครับแต่อันนั้นก็ลักษณะผมเห็นจะมีขนสั้นหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปูโต๊ะเพื่อใช้ ตกแต่ง ใช่ค่ะจะ
อืม
ขนสั้นกว่านี้ลงไปหน่อย
ครับครับ
ค่ะ
โอเค
ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 1,250 บาทค่ะ
อ่า
1,250 บาทเท่านั้นเองค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถใช่ค่ะตัวนี้สามารถผ่อน
ถูกนะถูกนะครับผมว่า
0% ได้ด้วยค่ะ
ครับ
อ่า
อืม
ผ่อน 0% แล้ว
ก็คือผ่อน0%เนี่ยต้องยังไงนะ2,000 บาทขึ้นไปต่อ sales slip ใช่ไหมครับ
2,000 บาทขึ้นไป ใช่ค่ะแล้วก็เป็นสินค้าที่ร่วมรายการนะคะแต่ว่า
อ๋อ แต่ถ้าไม่ถึง2,000อย่างเงี้ยทำไง
แล้วก็เราอาจจะไปซื้อสินค้าตัวอื่นที่
ร่วมรายการ
มันร่วมรายการกับตัวนี้ไม่ใช่เพียงแต่ตัวนี้อย่างเดียวใช่ค่ะ
อ๋อครับ บวกกันเข้าไปก็สามารถผ่อนได้
ใช่ค่ะแล้วก็
โอเค
ลดทุนในกระเป๋า
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะ
มาฮะจบแล้วที่หญ้าเทียมต่อไปสินค้า
ใช่ค่ะ
ต่อไปที่ผมจะมาแนะนำ
สินค้า สินค้าตกแต่งเราก็ไม่ใช่จะมีแต่หญ้าเทียมอย่างเดียวเนาะน้องปอนเนาะ
ครับ
ก็ยังจะมีเออ
เยอะแยะมากมายกันเลย
ใช่
อย่างข้างหลังที่เป็นเนี่ยฮะเป็น background ของเราทั้งหมดจะมีทั้งน้ำพุตกแต่ง หรือว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ต้นไม้เทียมหรืออะไรต่างๆ
ต้นไม้เทียมหรือว่า
ใช่ ก็มีเยอะ
ดอกไม้ประดิษฐ์
ครับ
เนาะมีเยอะมากมาย
อือฮึ บางคนอยากจะเอาไปแต่งแบบทำสวนหย่อมๆในบ้านในห้องในคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
เยอะแยะจริงๆเลย ใช่ค่ะ ใช่ทำสวนหย่อม ค่ะ
ได้เรามีอุปกรณ์ทุกอย่าง
น้ำพุเราก็มีให้
ครบ
ให้เลือก หลายแบบเลยทีเดียวเนาะน้องปอนเนาะใช่ค่ะ
ใช่ครับหลายรูปแบบหลายรูปแบบครับ
แล้วต่อไปเราจะไปดู
สินค้าประเภทต่อไป
สินค้าเกษตรกรเนาะ
ครับ เป็นเกี่ยวกับเครื่องมือการเกษตรมากกว่าหรือเครื่องมือดูแลตกแต่งสวนสำหรับสุภาพบุรุษแล้วก็คุณผู้หญิงทางบ้านครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เอาชิ้นไหนก่อนเอาแรกๆเลยครับชิ้นแรกเลย
เอาชิ้นไหนก่อน เอาแรกๆเลยเนาะ
ผมแนะนำนี่เลยครับ เครื่องเล็มหญ้าไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็น อะไรที่ผมว่าใช้ง่ายนะสำหรับคุณผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านเนาะส่วนมากบางที
ค่ะ
คุณผู้ชายไม่อยู่ ลูกค้าคุณผู้ชายไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยเราอยู่บ้าน
ค่ะใช่
อยากเห็นหญ้า
เราอยู่บ้านวันหยุดอย่างนี้เนาะหญ้ายาวเนาะ
ใช่ครับเห็นหญ้าแถวข้างบ้านนะรกหูรกตาไงก็ นี่เลยครับแนะนำตัวนี้แหละเป็นอะไรที่แบบผมว่าฟังก์ชันโอเค
อ่า
work มากครับเป็นเครื่องเล็มหญ้าไฟฟ้า
ค่ะ
สายที่ให้มาตัวนี้จะยาวอยู่ที่7 เมตร
สีสันสวยงาม
ใช่ครับสีสันสดใสเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
แล้วก็
คุณสมบัติพิเศษคืออะไรบ้างคะน้องปอน
ตัวนี้มาพร้อมมอเตอร์ขนาดความแรง300 วัตต์ครับ
ค่ะ
ทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานมากก็สักคือยังไงล่ะเหมือนข้างบ้านเราเนาะ
อ่าฮะ
เสร็จเลยงานเดียวได้เสร็จเลยสนามแบบโห30 นาทีชั่วโมงนึงเงี้ย
คืออย่างพี่นี่ทำเองได้เลยไม่ต้องรอคนพ่อบ้านเนาะ
ครับ เราอะหมดแรงก่อน เครื่องไม่พังแน่นอนครับตัวนี้มาพร้อมรับประกัน1
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ครับผมเป็นเครื่องเล็มหญ้าที่ หลายๆคนมองหาอยู่ถ้ามองหาอยู่ก็เนี่ยแหละฮะมาแล้ว ราคาปกติ890 บาทครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นลดเหลือเพียง690
ค่ะ ค่ะ
บาท
690 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์มาใต้โพสต์เลยหรือว่า CF มาเลยค่ะ
โพสเลยตอนนี้ก็ได้ใช่ครับมี
จะมีแอดมินคอย
แอดมินคอยรับออเดอร์คอยตอบคำถามอยู่
ใช่ค่ะคอยตอบคำถามให้กับลูกค้าอยู่นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ทางเรามีบริการจัดส่งเลยนะครับลูกค้า
ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านไหนที่แบบสั่งแล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยสั่งของเสร็จแล้วเรามีบริการจัดส่ง
เออ ใช่ค่ะมีบริการจัดส่งด้วยค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรต่างๆทุกอย่างเลยครับในร้านเรามีบริการจัดส่งทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดค่าบริการเป็นระยะทางตามกิโลเมตรครับ
ค่ะ
เรามีบริการทั้งรถเล็กและรถใหญ่ ครับอัตราค่าบริการยังไงก็สอบถามเข้ามาได้
ใช่ค่ะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ
ครับผม
แอดมินจะคอยตอบคำถามให้กับลูกค้าอยู่นะคะ
ครับ ใช่ครับต่อไปเลยอันนี้เป็นออเดิร์ฟ
ค่ะ ต่อไปชิ้นต่อไปเลยนะคะก่อน
เนาะ
อันนี้
ชิ้นต่อไปเอามาใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ
อันนี้เนาะ อันนี้เนาะ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นนี่เลยครับนี่เลยปึ๊บ ยกมานิดนึง ครับ ตัวนี้เป็น รถตัดหญ้าไฟฟ้า
ค่ะ
ขนาดมอเตอร์ 1,200 วัตต์เหมาะสำหรับ สนามหญ้าใหญ่ๆครับ
อ่าฮะ
ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ใช้ง่ายเช่นเดียวกัน ใช้ง่ายทั้งคนสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีครับ
ค่ะ
ที่อยู่ทางบ้านเลยส่วนมากก็ที่ผมขายบ่อยๆนะที่ขายดีเลยก็จะเป็น สุภาพสตรีมากกว่าที่จะใช้ครับเพราะหนึ่งละ
เหมาะกับคุณสุภาพสตรี
ใช่เพราะว่าหนึ่งละครับน้ำหนักเบาครับใช้งานง่าย
ที่แรง ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบไฟฟ้าเราเสียบปลั๊กแล้วก็ สามารถที่จะกดปุ่มหรือบีบคันเร่งก็ใช้งานได้เลย ครับ
อ๋อ
เดินเข็นตัดไปก็ง่ายสะดวกสบาย
ค่ะเหมาะกับคุณสุภาพสตรีเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องรอคุณพ่อบ้านที่จะมาตัดหญ้าให้เราอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ ครับผมมอเตอร์ 1,200 วัตต์เนาะทำงานต่อเนื่องได้โหก็เมื่อกี้300 วัตต์ยังได้ ขนาดนั้นเลยอันนี้ 1,200 วัตต์นี้ไม่ต้องห่วงครับแข็งแรงทนทานแน่นอน
ใช่ค่ะ แข็งแรงทนทานสีสัน
ครับรับประกันมอเตอร์1 ปีเหมือนเดิม
ค่ะสีสันสวยงามนะทีเดียวค่ะ
ครับ สวยงามสามารถปรับระดับได้นะฮะปรับระดับ ของว่าเราอยากได้หญ้าสูงต่ำแค่ไหนเนาะเราตัดหญ้าสนามครับตัดแต่งได้ตั้งแต่
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่า
ครับ
หญ้าบ้านพี่มันหนามากเนี่ยน้องปอนสามารถตัดได้ใช่ไหมคะ
อือฮึ ได้ครับมอเตอร์แรงขนาดนี้ได้แน่นอนสะดวกสบายไม่ต้องห่วงเลยครับผม
อืม แล้วถ้าสมมติว่าเอาพี่ตัดไปแล้วเนี่ย
ฮะ
พี่ขี้เกียจเก็บหญ้า จะทำยังไง
ตัวนี้มันมาพร้อมถังเก็บหญ้า
อ๋อนี่ค่ะ
เนี่ยครับ ใช่
พิเศษเลยมีพร้อม
มาพร้อมถังเก็บหญ้าใช่
ถังเก็บหญ้า
ขนาดใหญ่ถังเก็บหญ้าอย่างเดียวไม่พอครับ อุ้ยเสียงดังไปหน่อยถังเก็บหญ้าอย่างเดียวไม่พอฮะเรามีสายไฟใช่แถมมาในตัวเครื่องด้วย
สายไฟ อ๋อมีสายไฟให้ด้วย
สายไฟนี้ยาว 15 เมตรครับ
ยาวถึง15 เมตรเลย
ใช่ครับยาวถึง15 เมตรคือเนี่ยรอบสนามได้สบายเลยครับผมตอนนี้ลูกค้าก็
ค่ะ รอบบ้านเราได้เลยเนาะ
ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะฮะมันจะมา
อ๋อมันเป็นแถม
ใช่ครับ
มาให้ใช่ไหมคะ
เป็นเซสซอรี่ติดตัวเขามาเลยครับถ้ามาซื้อเนี่ยจะมีเฉพาะที่เราอย่างเดียวหรือรุ่นนี้อย่างเดียวที่จะมีสายไฟแถมมาปกติเราซื้อที่ไหนก็จะยังไม่มีเนาะพวกนี้ส่วนมากก็จะมองเห็นครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ตัวนี้น้ำหนักเบาเนาะ
แล้วก็ ใช่ครับน้ำหนักเบาวัสดุแข็งแรงทนทานแน่นอน
น้ำหนักเบาเราสามารถ แข็งแรงทนทานนะคะ
ใช่แล้วก็
เราสามารถพับเก็บได้ไหมคะน้องปอน
พับเก็บได้ครับพับเก็บได้ เนี่ยเหมือนใคร อยากจะเก็บเนาะทำงานเสร็จแล้วก็แค่หมุนน็อตพวกนี้ออก
อ๋อแค่นี้เองค่ะลูกค้าค่ะ
สะดวกสบายครับ ง่ายๆเลย
ง่ายๆนะคะ
ใช่แล้วก็แค่พับเก็บลงมาแค่นี้
พับเก็บ พับเก็บ
ใช่ครับเราจะเอาไปเก็บตามชั้นตามอะไรล่ะห้องเก็บของหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เปลืองพื้นที่ไม่เกะกะ
อืม เออ ประหยัดพื้นที่เข้าไปอีกเนาะ
ครับผม
ค่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องปอน
ตัวนี้ ราคาปกติอาจจะอยู่ที่ 2,690 ครับณวันนี้ตอนนี้เลยหรือว่าต่อจากนี้ไปโปรโมชั่นของเราก็จะถึงวันที่
ค่ะ
11 พฤศจิกายน 63 นี้ครับราคาโปรโมชั่นลดเหลือ
ค่ะ
2,290 บาท
จากราคาปกติเท่าไหร่คะน้องปอน
2,690 ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ save ไปได้เลยถึง 400 บาท
ค่ะ ถึง
ครับ
ถึง400 บาททีเดียวนะคะ
ใช่ถ้าใครสนใจที่มองเห็นที่เข้ามาดูไลฟ์สดเราตอนนี้ก็
ค่ะ
ซื้อได้เลยซื้อผ่าน คอมเมนต์ได้เลยครับ
ใช่ค่ะใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะจะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้เราอยู่นะคะ
ใช่ โอเคครับ
ตัวนี้สามารถผ่อน0%ได้ด้วยใช่ไหมคะน้องปอน
ได้ครับได้สินค้าเนี่ยที่เรามองเห็นเป็นป้ายสีแดงอย่างเงี้ยจะมีสัญลักษณ์
ค่ะ
0% เนาะอยู่ที่ป้าย
ใช่ค่ะ
ได้แน่นอนครับผม
เราสามารถผ่อน0%ได้ถึง6 เดือนเลยทีเดียวนะคะ
6 เดือนครับสูงสุด6 เดือนกันเลยครับผม
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะทาง Global House เรา
ครับหลายๆไม่เฉพาะของเรานะ
ใช่ค่ะ
ยังมีอีกเยอะ
มันมีอีกเยอะ
เยอะเลยทีเดียว
หลายรายการเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ไปที่รายการต่อไปเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมหลบนี้นิดนึง สินค้ารายการต่อไปมา ครับ สำหรับ ตัวนี้ จริงๆก็มีคุณผู้หญิงหลายคนนะครับที่เลือกซื้อไปใช้ก็มีเยอะเลย ครับแต่ตัวนี้จะเป็นอะไรที่ถูกใจ พ่อบ้านมาก
อื
ครับตัวนี้เป็นสินค้าที่แบบโอ้โหขายดีเลยนะขายดีสำหรับบ้านเราเลยทั่วไปก็คือเป็น
ม ค่ะ
เลื่อยตกแต่งครับ เนี่ย
เลยตกแต่ง
เลื่อยตกแต่งยี่ห้อทัฟใช้งานทั้งในสวนหรือในบ้านเราบางทีเรา อยู่ตามบ้านเนาะช่วงนี้ก็มีพายุอะไรบ้างบางทีกิ่งไม้อะไรหักลงมาอย่างเงี้ยครับพี่แหวว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้สามารถใช้ตกแต่งตัด ไม้ที่ล้มหรือยังไงอย่างเงี้ยทั่วไปได้ครับ
อ๋อ
ถ้าอย่างบ้านเราส่วนมากทุกวันนี้ก็มีตัด ทำฟืนบ้างอะไรบ้างเงี้ยเยอะครับเยอะ
แล้วถ้าสมมติว่าพี่อยาก คือต้นไม้บ้านพี่มัน ท่อนใหญ่หน่อยต้นใหญ่หน่อย
ครับ
พี่สามารถตัดได้ไหม
ตัดได้ดูนี่นะฮะผมจะให้ดู
อ่า
นี่เลยครับผม เครื่องยนต์ครับเลื่อยโซ่ยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์ขนาด 0.9 แรงม้าเนาะ แรงมากนะครับแล้วก็เป็นบาร์โซ่ที่ใช้ตัดเนี่ยขนาด
ค่ะ
11.5 นิ้วครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเลย ที่ผมบอกว่าคุณผู้ชายชอบมากเพราะระบบสตาร์ทของเราเนี่ยลานสตาร์ทเราจะเป็นระบบ Easy Start
ค่ะ อื
นะฮะ
ม
เป็นการสตาร์ทที่เบามากใช้งานง่ายสะดวกสบายครับ
สตาร์ทได้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
สตาร์ทได้ง่ายครับผม แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับมันบอกผสม auto lube 2 ที 2 จังหวะเนาะบ้านเราเขาจะเรียกว่า2จังหวะใช้2ทีผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิง
ค่ะ
ครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายเช่นเดียวกันถูกใจพ่อบ้านหลายๆคนเลยครับ
การดูแลรักษาง่ายไหมคะน้องปอน
ง่ายครับง่ายไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ
ค่ะ
ก็จริงๆก็ถ้าเนี่ยก็มีคำถามเรื่องนี้มันต้องอธิบายเยอะเนาะครับเนาะยังไงก็สอบถามผ่านเข้ามาทางคอมเมนต์ก็ได้
ค่ะ
หรือว่าถ้ายังไงอ่ะอยากเจอตัวจริงอยากจะมาคุยกับผมอยากให้ผมแนะนำเต็มที่ก็มาได้เลยที่ Global House
ตัวนี้มีรับประกันด้วยไหมคะน้องปอน
มีครับทุกอย่างเลยที่ผมมาเนี่ยจะมีรับประกันทั้ง1ปีครับผม
อ๋อ
ซ่อมแซมบำรุงรักษาฟรี
ค่ะ ฟรี 1 ปีนะคะซ่อมแซมบำรุงรักษานะคะ
ครับผม ใช่ ครับผม
1 ปี
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่า บ้านพี่เนี่ย
อ่ะฮะ
ต้นไม้เยอะแล้วพี่จะตัดออก ตัวเนี้ยจะสามารถใช้ได้กี่ชั่วโมงคะน้องปอน
โอ้ทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานมากครับก็คือเราจะตัดเป็นชั่วโมงไปอะไรเนี่ยได้เลยโอเคเลยครับพี่แหวว
อืม
เพราะตัวเนี้ยเป็นระบบคาร์บูไดอะเฟรมเนาะทนความร้อนได้สูงก็เครื่องยนต์เขามีทนความร้อนได้สูงปกติเราเห็นเลื่อยโซ่ยนต์ทั่วไปก็
ค่ะ
บางทีมีความร้อนสะสม
ใช่
จะเริ่มงอแงละ
พอเริ่มความร้อนเยอะเนี่ย เขาก็จะสตาร์ทไม่ติดใช่ไหมน้องปอนใช่ไหม
ใช่ครับอาจจะมีเครื่องดับไปบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ย
ใช่
CS 38ของเราเนี่ยครับรุ่น CS 38เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน
ค่ะ อ
ครับทำงานต่อเนื่องได้เลยครับ
ืม ทำงานต่อเนื่องได้เลยไม่มีงอแง
ใช่ ครับไม่ขัดใจไม่ขัดใจแน่นอนครับ
ไม่มีสะดุด
ตอนนี้ราคาก็
ไม่มี อ่า
ถือว่าถูกมากเลยครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3,700 บาท
ค่ะ
ครับ
3,700 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ครับแล้วก็ผ่อน 0% ได้เหมือนเดิมเช่นเคย
ค่ะ
ครับ ผม อ่ะผ่านไปตัวเนี้ย
อ่า ผ่านไปตัวนี้แล้ว
โอ้เริ่มคอแห้งนิดนึง พูดเยอะไปหรือเปล่า ครับ
ต่อไปเลยค่ะ
ผ่านไป ต่อมาเป็น เครื่องตัดหญ้าครับ
เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้า ที่เป็นเครื่องยนต์เนาะเมื่อกี้เราแนะนำเป็นไฟฟ้าไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้จะมาเป็นเครื่องยนต์ครับเป็นรูปแบบเครื่องยนต์เป็นเครื่องตัดหญ้าก้านแข็ง นะครับทัฟยี่ห้อทัฟของเราส่วนมากจะเป็นทัฟและไบซัน
ยี่ห้อทับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ แต่วันที่ผมเอามาแนะนำตอนเนี้ยวันนี้เป็นทัฟ เนาะจริงๆยังมีอีกหลายยี่ห้อเยอะแยะมากมายครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่แต่รุ่นนี้อย่างเดียวนะคะน้องปอน
ที่เอามาแต่ ใช่แต่วันนี้ที่ผมเอามาแนะนำก็คือเครื่องตัดหญ้าทัฟ เป็นเครื่องยนต์4จังหวะครับ
ค่ะ
ใช้เครื่องยนต์มีขนาด 1.3 แรงม้า
ค่ะ
ครับผมรอบการทำงานอยู่ที่ 2,800 ถึง 3,800 รอบ ให้กำลังรอบสูงมาก ใช้สามารถทำงานหนักได้
แล้ว อ๋อ
ครับพวกนี้จะใช้ทำงานหนักได้แบบลุยกันทั้งวันเลยอย่างเงี้ยได้
แล้วอย่างเงี้ยพี่เห็นเครื่องตัดหญ้าทั่วไปเขาจะมี
ครับ
เป็นอะไรนะสายสะพายเหรอ
มีมาให้ฮะ
อ่า
อย่างตัวเนี้ยที่เราได้เนี่ย ไม่ได้เฉพาะแค่เครื่องยนต์ที่แรงแล้วเท่านั้นนะครับตัวก้านหรือตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยมีความแข็งแรงสูงมาก
ใช่ค่ะ
ครับ อีกอย่างหนึ่งความแข็งแรงไม่พอตัวเนี้ยน้ำหนักเบาด้วยครับ
อ๋อคุณสมบัติพิเศษใช่ไหมคะน้องปอน
ใช่ฮะ คุณผู้หญิงก็ใช้งานง่ายสะดวกเลยผมบอกนะครับ
ใช่ ค่ะ
ไม่มีปัญหานอกจากเครื่องตัดหญ้าแล้วสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปด้วยนี่ครับ จะมีถุงเครื่องมือเนาะแถมให้เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งสายสะพาย
ค่ะ อ่านี่มีสายสะพายให้ด้วย
สายสะพาย ครับแล้วก็พิเศษสุดเลยที่แถมมานี่ผมแกะให้ดูสดๆเลย นะฮะ กระปุกเอ็นตัดหญ้าครับ
กระปุกเอ็นตัดหญ้านะคะ
ใช่ครับใช้ตัดเล็มหญ้า
ใช้เอ็น
แถวข้างบ้านแต่ที่เป็นงานหนักได้
อ๋อ
ครับที่เป็น
ตัวนี้ ตัวนี้ จะมีความปลอดภัยสูงเนาะน้องปอนเนาะเพราะเป็นเอ็นนะคะเป็นเอ็นใช้ตัดหญ้า
ใช่ครับ เป็นเอ็น คือจะไม่กระเด็นกระดอนไปโดนกำแพงอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะช่วย
ใช่ค่ะ
save เราได้
ตัวนี้จะ save เราได้
ครับผม
save ได้มากเลยเนาะ
ใช่ครับอันนี้หลักๆที่เราแถมเนาะจริงๆในถุงก็มีอีกเยอะแยะหลายอย่างกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะตัวนี้ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่เพียงแค่ นี้นะเท่านี้นะครับที่เห็นใบของเขาที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลย
อ่า
ใช่ครับ
มีรูปแบบไหนบ้างคะน้องปอน
อย่างเช่นหลักๆเลยบ้านเราเนาะเนี่ยเขาเรียกใบตัดหญ้าที่ใช้กับปศุสัตว์ก็คือ
ค่ะ
ตัดหญ้าให้สัตว์กิน ลักษณะของใบพวกนี้จะเป็นลักษณะพิเศษคือ จะตัดแล้วไม่ทำลายต้นหญ้า
อ
เราสามารถเก็บต้นหืญ้าเนี่ยเอาไปเลี้ยงสัตว์ได้
ม ค่ะ
ครับ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ก็ ใช้เปลี่ยนได้อีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ครับผมพิเศษเยอะแยะมากมายเลยผมพูดไม่หมดวันนี้
อ่า
มันเยอะมันเยอะครับ
ค่ะ
เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ
เอาคร่าวๆเนาะวันนี้
ที่เราเห็น ราคาครับทีนี้มาดูที่ราคาราคาปกติ 4,070 บาท
ค่ะ
ครับลดเหลือ 2,890 บาทเท่านั้นเองครับ
ลดเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับสินค้าเนี่ย
ลดเยอะเลยทีเดียวตอนนี้
สินค้าคุณภาพดีราคาถูก
ค่ะ
ครับที่ Global House ของเราแล้วก็
ใช่
ผ่อน 0% ได้ด้วย
ค่ะรับประกันว่าราคาถูกแน่นอนค่ะ
ครับ
Global House ของเรานะคะ
ครับผม ส่วนเนี่ยหลายๆอย่างเลยที่เห็นตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะของการเกษตร
เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เป็นแค่นิดเดียวเนาะ
ใช่ครับ
อีกข้างในมีอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะน้องปอน
เยอะแยะมากมายเลยทั้งการเกษตรเครื่องมือช่างหรือไม่ว่าจะเป็นประตู
ของตกแต่งบ้าน
วงกบอะไรต่างๆเรามีหมดเลยครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมีครบหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าครบหลากหลายให้บ้านคุณเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ก็
ก็ เดินทางมาถึง
ช่วงสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายของเวลาแล้วครับก็เนาะ
ฝาก
สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าใช่ยังจะมี
ฝากสัปดาห์หน้านะคะวันพุธ เวลาเดียวกันนี้
ครับ
บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง
จะมี ครับจะมีไลฟ์สดของสินค้ากลุ่มไหนหรือจะเป็นใครมาไลฟ์สดนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
ฝาก
ฝาก
ท่านผู้ชมครับลูกค้าทุกคนใช่กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาติดตาม
กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยเนาะ ฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ
ครับเพจของเราด้วย
ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ ไม่พลาดโปรโมชั่นหลากหลายนะน้องปอน
ครับ สินค้าใหม่ๆสินค้า
ใช่ค่ะ
มาตรฐานเลยแหละฮะกับเราเนี่ย
ใช่ค่ะ สี
ครับผม
สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ ยังไงก็ขอลาท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้าทุกคนไปก่อนครับ
ค่ะ
Global House
Global House แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบายสวัสดีค่ะ
แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบายสวัสดีครับ